ครับสวัสดีทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยผมนะ สวัสดีครับ เป็นไงทุกคนรอคลิปสุ่มใช่ไหมล่ะเออ เรียบร้อยนะผมก็ได้ประกาศมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมนะไม่ใช่เมื่อวานดิวันก่อนนะผมนะ อ่าเพราะว่าแบบคือความจริงนะผมพยายามว่าแบบคลิปต่อไปนะจะเป็นคลิปสุ่มกาชาผมนะซึ่งผมอัดมาแบบ อัดมาเตรียมพร้อมมาทุกคนเตรียมอัดและก็เตรียมตัดต่ออะไรตอนนั้นนะแต่พอดีพื้นที่ผมเต็มไงตอนนั้นผมก็คิดว่าอืมลองลบ อะไรนะไฟล์ที่ไม่จำเป็นครับผมนะแต่ผมเผลอไปลบครับผมนะ <laughs> เผลอไปลบไฟล์ของคลิป Lay Ranger ผมนะเรียบร้อยคลิปสุ่มผม รวมถึง ไอ ดี รองด้วย ไอ ดี หลักด้วยผมนะ ไอ ดี หลักผมก็สุ่มนะในคลิปนั้นนะ โอ้เรียบร้อยดีโคตรเศร้าผมนะ แต่ตอนนี้ก็นะบทสรุปในการสุ่มก็ดูเอาผมนะทีมผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมล่ะไม่ครับผมนะ ใช่ฮะไม่ก็คือ นั่นแหละฮะเกลือโอ้โห คือตอนนั้นนะคือผมสุ่มแบบมันเพิ่มโอกาสนะทุกคนนะร้อยสามสิบใบอะทุกคนตอนนั้นผมมี แล้วผมสุ่มดูโอ้โหเรียบร้อยเป็นไงล่ะมึงแทบร้องอ่ะทุกคนตอนนั้นแบบมึงเพิ่มโอกาสจริงไหม ตอนนั้นเลยคิดในใจแทบร้องไห้ทุกคนนะสุ่มไม่ได้เลยทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็มีอ่าตั๋วอยู่นะทุกคนนะตั๋วอยู่เล็กน้อยอยู่เออแต่แบบ โคตรเศร้าทุกคนคือร้อยใบนะผมคิดเอาไม่ได้สักตัวแถมมันเป็นตู้เพิ่มโอกาสด้วยทุกคน โอ้ถ้าไม่ใช่ตู้เพิ่มโอกาสผมกลับไม่ว่าเลยแต่แบบ มันแบบมันเพิ่มโอกาสและมันไม่ได้สักตัวไงร้อยใบโอ้โห โคตรเศร้าผมนะแต่เพชรเนี่ยเนี่ยเพชรพันเก้ากว่าอันเนี่ยคือผมจะไม่ได้สุ่มเกียร์นี้ผมนะและแน่นอนว่าผมจะดองยาวผมนะเพชรพวกนี้ผมจะไปสุ่มอ่าเกียร์คริสต์มาสครับผมนะตอนนั้นนะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยผมนะสำหรับคนที่รอแบบสุ่มเกียร์อะไรเงี้ย อ่าส่วนใหญ่เขาจะสุ่มแต่ Lay Ranger ผมนะเอ้ยตัว Ranger เองผมนะ ซึ่งเกียร์ผมก็เก็บไว้เอ้ยไม่ใช่เพชรผมก็เก็บไว้สุ่มเกียร์อะไรคริสต์มาสผมนะซึ่งเป็นเกียร์ที่ดีมากผมนะเออผมก็บอกไปแล้วเออดีมากตลอดทุกคลิปมาละ <laughs> โอเคในคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มเกียร์ไอ้สุ่มตัวละครยี่สิบห้าใบผมนะตัวเรา มีเหลือแค่นี้หรอวะ <laughs> โอ้ร้อยกว่าใบไม่ได้สักตัวทุกคนนะมาสิยี่สิบห้าใบต้องได้อะทุกคน คือไม่ได้มันเกินไปนะคือร้อยกว่าใบไม่ร้อยบวกสามสิบบวกสิบห้าใบด้วยตั้งแต่คลิปก่อนนะเป็นร้อยสี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าก็เป็น ร้อยเจ็ดสิบใบทุกคนนะอ่ะดูดิมันจะไม่ได้ไหมมาตัวแรกคลิปเข้ามาเป็นไงโอ้โหเรียบร้อย
Wow.
ไม่เป็นไรผมนะอีกสี่ครั้งก็น่าจะได้หรอกมั้งสี่ครั้งขอแจ็คก็ได้นะเพื่อนนะบุดด้าผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคือ มันแบบ skill มันไม่ดีอ่ะทุกคนคือบุดด้าน่ะ คือไม่ใช่ไม่ดีหรอกคือเป็นแบบมันเป็นตัวที่ใช้งานได้ได้แบบไม่ไม่นานอ่ะเออไหนดูดิ โอ้โหเอ้ยตัวนี้ก็พอทำ พีร้อยได้ครับผมนะตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ก็แล้วกันเออไปทำ พีร้อย คือบุดด้าคือมันเป็นตัวที่แบบใช้ยาวไม่ได้ทุกคนนะเออ มันใช้ยาวไม่ได้ทุกคนไอ้ที่ยังพอใช้ได้ก็คือแจ็คครับผมนะคือมันยังมีทะลุอมตะไงและ damage พิษด้วยก็ถือว่าใช้ดีครับผมนะถึง skill สองมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทะลุเข้ามาเป็นไงโอ้โห คือมันไม่ควรใส่นะผมไอ้กบเนี่ยคือควรเอาออกไปได้ก็ออกดีนะเอาแค่กบแปดดาวมาก็ได้เออ นั่นกบเจ็ดดาวออกมาสองครั้งอ่ะทุกคนคือเออใช่ตอนนั้นผมสุ่มร้อยครั้งน่ะเจ็ดดาวออกมาสองครั้งทุกคนรีบนาเจ็ดดาวอ๋อคิดเอา เจ้า ไม่สุ่มตัวฮีโร่ได้ไอ้ตุ่มตัวแบบ ranger นะ อะไรโอ้โหชุดน้ำแต่ไม่ ไอเนี่ยก็เกลือแล้วทุกคนนะคือเอาตัวดีๆมาให้ก็ได้นะถ้าไม่ใช่พวกนี้ก็ได้เออหลุด rate ก็ดีนะเออ เห็นไหมคิบัวใครนะหลุด rate ยาวๆเลยกูหลุด rate ก็ดีนะศิวะก็ดีนะเออ <laughs> มีวังๆอยากได้อยู่นะแต่ตู้นี้ตู้เทพไงคนเราต้องได้ อ๋อ ทุกคนโอ้ อะไรวะ โอ้โหร้อยเจ็ดสิบกว่าใบอ่ะ สุ่มแบบ collabo ที่ไม่เก่งด้วยนะทุกคนนะ collabo เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นโอ้โหแต่มันก็ไม่ออกให้ไงประเด็น แห่แหมทางงานก็นะมาครับผมนะ ก็ในคลิปผมนะในปกคลิปผมก็บอกมาแล้วผมจะมารีวิวตัวบุดด้าครับผมนะซึ่งแน่นอน ไอ ดี เมื่อกี้ไม่ได้แต่ ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี หลักครับผมนะดูไว้เออเทพมากนะเออมีเรมด้วยทุกคน ไอ ดี หลักผม โอ้เป็นตัวที่ดีมากเลยแล้วก็มีซันลี่ตัวนี้ที่เขาว่าตัวดีด้วย แล้วก็บาวสุดแท้จะถึงตัวนี้ skill ก็สาวีทุกคนนะโอ้อย่างอย่างไหนเวลแล้วก็ตัวนี้ครับผมนะตัวที่ผมตั้งใจปั้นมากเลยแล้วก็อาม่าตัวนี้แม่สุดยอดจริงๆและแน่นอนนะผมนะก็เหลือไม่ได้ครับผมนะนั่นคือชากาครับผมนะซึ่งคือ ไอ ดี นี่นะมันมีแค่เก้าตัวใช่ไหมทุกคนแล้วผมลองกดสุ่มเล่นครับผมนะครั้งแรกด้วยครั้งเดียวผมได้ชากะเอ้า ไอ้ บอกให้ตอนนั้นแบบอารมณ์มันแบบนะเหมือนโดน จี เอ็ม ตบหน้าแล้วรูปหลังอะทุกคนแบบไม่ค่อยมาดีใจเท่าไหร่นะตอนนั้น <laughs> แบบเศร้ามากทุกคนนะโอ้แต่ตอนนี้ก็ตั๋วเยอะอยู่นะทุกคนนะดูดิโอ้รางวัลเยอะว่ะ โอเค ไอ ดี นี้สิ่งที่ผมขาดนั่นคือทุกคนเห็นไหมไม่มีไฟสักนิดเลยเออ คือ damage ไฟผมขาดไปเลยผมนะคือ ไอ ดี เนี้ยต้องขอสุ่มเอาแจ็คดีกว่านะทุกคนนะเอาแจ็คมาก็ได้นะไม่ต้องเอาซากะมาก็ดีเออขอแจ็คก็ได้นะเออ มาผมนะสุ่มเล่นๆก็สุ่มเล่นๆอืมเผื่อได้เหมือนกับตอนนั้นไงแบบสุ่มเล่นๆนั่นชากะออกเฉยสัตว์โอ้โหกูนี่อึ้งเลยอ่าผีจีนก็ ก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับ ไอ ดี นี้เพราะ ไอ ดี นี้มีหมากรุกแล้วไงไอ้อะไรนะซันลี่หมากรุกมันก็ดีกว่าพีจีนะซันลี่หมากรุกทุกคนนะอ่าอะไรแจ้งเตือนมาอีกเนี่ยโอ้โหพระเจ้ามาดิ เย็ดเคโอ้โหเอาว่ะตัวเนี้ยเก่ากึกเลยโอเคถ้างั้นเราก็ไม่พูดมากนะเพผมนะเรียบร้อยแจ็คก็ไม่ได้ผมนะสิบตัวมาเรามารีวิวชากะดีกว่าผมนะว่าแบบตัวมันจะแบบเหมือนเหมือนกับคนโดนด่าเปล่านะเออทีแรกก็ด่านนี้เลยผมนะด่านที่แบบคนอื่นเขาใช้ test ประจำนั่นคือด่านสามร้อยหกสิบเก้า เก้าสิบหกก็ผมนะ เป็นการ test damage หรือเปล่านะเออตัวนี้คือเพราะว่า บอสด่านนี้คือถึกมากเลยผมนะบอสฐานเนี่ยเนี่ยเขาถึกทุกคนมา รีวิวชากะเราผมนะ buff หน้าป้อมครับผมนะแน่นอนเป็นเรื่องปกติ แล้วต่อไปดูดู damage ผมนะดูดิดูดิอ้าว buff อีกแล้วโอ้โห อ้าวโดดไปจังหวะนี้ กว้างอยู่นะทุกคนนะ damage กระฟันมาบอสกูโอเคดูดิแต่ damage มันไม่ค่อยแรงอะทุกคนสงสัยผมใส่เกียร์คริสต์มาสด้วยล่ะเอออู้แรงอยู่นี่แรงอยู่แรงอยู่เออ มันก็แรงอยู่เอาแรงอยู่โอ้โหแต่มันก็ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะเพราะว่าบอสบอสด่านแค่นี้โคตรโคตรตีโคตรแรงทุกคนอ่า โอเคโดนสองทีล้มอยู่นะทุกคนนะก็จัดจ้านเอาอยู่นะไอตัวเนี้ย ถือว่า damage จัดจ้านแล้วก็แม่นหรือเปล่าโอเคแม่นก็ผมนะ ดูจากท่าทางแล้วน่าจะแม่นนะผมนะโอ้แต่บอสตัวนี้คือมันตีแรงมากครับบอสตัวนี้ เทียบเท่าไหร่ก็ตายหมดนะอ่ะตัวเข้าไปหืมใกล้ตายแล้วผมนะแล้วก็เรียบร้อยผมนะบอสก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะถือว่า damage ก็แรงใช้ได้ผมนะไม่รู้ว่าเพราะปรับเดือนนี้หรือเปล่านะโอเคมาผมด่านต่อไปด่านนี้เขาจะทดสอบเกี่ยวกับความกว้างของ skill ครับผมนะไอ้ skill ความกว้างและความแบบอ่า ความแม่นของ skill ด้วยทุกคนนะเออว่าจะข้ามหลังหรือเปล่านะดูดิบูด้าอืมยังผมนะรอก่อน รอผมนะปื๊บเข้าไปอืมพลาดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีพลาดด้วยเหรอวะเฮ้ยเอาจริงดิ เอาจริงดิเฮ้ยแม่นอยู่นะเฮ้ยเอาวันแหละคนอยู่โดนอยู่ผมนะแต่ไม่ค่อยข้ามเท่าไหร่นะทุกคนนะ แต่ skill กว้างนะครับกว้างเอาเรื่องอยู่ skill คือเป็น skill ที่กว้างเอาเรื่องอยู่ครับผมนะดูดิ ก็สี่ร้อยกว่าจุดก็กว้างนะผมนะแต่อย่างเดียวคือมันไม่ทะลุอมตะนะ โอ้เรื่องแม่นด้วยนะทุกคนนะเออแม่นแม่นแม่นเริ่มแม่นแล้วเริ่มแม่นแล้วเออ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแค่แบบอะไรนะสถิติหลังก็เปล่าเออไม่ใช่ไป PVP มาโอ้โหไม่โดนสักนิดเลยนะ <laughs> โอเคแต่ skill ก็ถือว่าแม่นหรือเปล่า น่าจะแม่นอยู่ และก็มีความกว้างสูงอยู่นะทุกคนนะ โอเคใช้ได้ครับใช้ได้โอเคถ้างั้นเรามาทดสอบต่อผมนะแม่กับลีกทองแดงนะเออนี่แหละราชาทองแดงแบบเขาว่าอะไรนะบุดดา <laughs> ฉายา อ่า Ranger เจเลอร์ตัวที่แบบเล่นได้เฉพาะลีกทองแดงไหนดูดิสมคำล่ำลือไหมแน่นอนครับผมจะไม่ปล่อยเลียมกับเอเลเอเลนมานะเพราะว่าสองตัวนี้มันเวอร์เกินไปผมนะ ไอ้สองตัวนี้เวอร์มากเลยทุกคนเออ นะผมนะชากะว่าไงครับชากะของเราบับโลมาแล้วครับแล้วก็แซงเสยไม่หนึ่งดอกผมนะ แรงเอาเรื่องผมนะ หมายถึงแบบอ่า damage บราวนะ <laughs> damage บราวมายากลไม่โคตรแรงทุกคนไหนดูดิชากะเอาดิ เดี๋ยวลูกโชว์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 กระโดดซับกระโดดซับกระโดดซับสักหน่อยอ่าแล้วกระโดดมาโอ้โหตายผมนะแตกโอ้โหไม่ทัน โอเคถ้างั้นมายกที่สองผมนะโอ้ทีมนี้ถือว่าไม้ฟูมากเลยผมนะทีมนี้ถือว่าธาตุไม้เพียบผมนะแต่แน่นอนมาเราจะไม่ปล่อยเอเลนกับเรมเหมือนเดิมผมนะคือไอ้สองตัวนี้ก็แน่นอนฮะปล่อยมาชากะกูไม่ได้โชว์แน่นอนมาผมนะฝั่งตัวข้ามก็โอ้โหเอาเรื่องเนี่ยตัวแต่ก็เป็นตัวที่เก่าแล้วผมนะยกเว้นอ่าไอ้อะไรนะ จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะเออที่เป็นนักเลงนะเออนั่นแหละซากะเราโอเคซากะมาผมนะโอ้โหแล้วโดนผลัก <laughs> อะไรไงต่อซากะแล้วบับโลผมนะไหนดูดิ damage เหรอโดนอยู่นะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโดนอยู่โดนอยู่ ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะสำหรับอ่าลีกทั่วไปนะผมนะ ก็ดูดิครับ damage ก็แม่นหรือเปล่าวะทำไมไม่มีสัญลักษณ์แบบชากาขึ้นหัวเลยอ่ะ ไหนดูดิดูดิโอ้ยเอ้ยมีอยู่มีอยู่มีสัญลักษณ์ขึ้นหัวอยู่แสดงว่าโดนอยู่นะทุกคนนะแต่แน่นอนนะฝั่งตรงข้ามนี่เป็นไม้ล้วนของผมนะคือไม่ใช่ไม้ล้วนดิไม้ไม้แบบไม้ส่วนใหญ่ผมนะเกมนี้แบบซากะก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะทุกคนนะแต่ก็อยากรีวิวอ่ะเออเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดุเดือดนะเออมาดิฮะ แล้วก็มีไฟครับผมนะนั่นคือเออไอ้อะไรนะหน่วยผจญเพลิงนะเออที่เป็นไฟอ่ะทุกคน ไหนมันจะตายเอาตายแล้วนี่เออหน่วยผจญเพลิงตายแล้วทุกคน โหแรงเอาเรื่องนะซากะหรือไม่ก็อาจจะเป็นโทวะก็ได้หรือไม่ก็เตาเลนนะเตาเลนสับ <laughs> เออเตาเลนยังดูดีกว่าชากะทุกคนนะเออ แบบเตาเลนแบบมันเสียงเดียวคือมันเป็น buff เคลียร์ทุกคนนะ แต่ skill มันแบบสับไงเออมันแรงนะเตาเลนโอเคแล้วตอนนี้ชากาเราโอ้โห ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น damage ซากะโอ้โหโดนโดน skill แล้วซากะโก หลบก็ออกมาเยอะนะเกียร์เนี่ยโอ้โหตอนนี้ครับผมนะไหนดูดิดูเดือดมากเลยครับผมตอนนี้แต่นะตอนนี้เราโถมบ้านอยู่นะก็น่าจะได้เปรียบนะชนะอยู่หรอก อ่าตอนนี้ซากาเราโดนรัวๆผมนะไงโอ้ยถือว่าโดนแม่นอยู่นะทุกคนนะดูดิดูดิสัญลักษณ์บนหัวศัตรูผมนะที่แบบเหมือนเหมือนของแบบต้านชากาทุกคนเออ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แล้วกันแน่นอนนะฮะสล็อตเป็นแบบคือเนี่ยผมเหตุผลที่ผมปั้นสล็อตมาคือมันป่วนได้ดีมากเลยทุกคนนะป่วนกว่าอนุบิสอีกนะแต่อนุบิสเนี่ยแบบอันนั้น summon มันจะแบบเถื่อนกว่าไงแต่สล็อตนี่คือมันป่วนมากเลยทุกคนนะโอ้โหแต่สากาเรายังโดนต่อผมนะโอ้โหโดนอย่างต่อเนื่อง ศัตรูก็โดนผมนะโดนบ้างไม่โดนบ้างนะเพราะว่าแบบศัตรูเป็นแต่ธาตุไม้ไงอืมแต่ถือว่าเอาเรื่องผมนะคือทีมผมเนี่ยคือแบบอยากเอานะคนนะ ดูดิดูดิคือดูจากท่าทางผมน่าจะปล่อยปล่อยไม่ค่อยไหวแล้วผมนะ Ranger คือเดี๋ยวเครื่องพังอีก <laughs> เครื่องพังนี่ตัวใครตัวมันนะ <laughs> โอเคก็เท่านี้ละมั้งเนี่ย โอเคน่าจะชนะแล้วนะทุกคนนะโอ้โหชากะก็ ถือว่าดีไหมเออสำหรับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสรุปเดี๋ยวค่อยสรุป ได้ชนะไหมเนี่ยโอ้โหมันยื้อนานจังเลยพวกนี้ โอ้โอเคเอาเอาแล้ว hurry up <laughs> hurry up hurry up เร็ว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  เร่งเลยครับเร่งครับอืมสตาร์โหลดรัวๆเลยผมนะ นะฮะตอนนี้โอ้เรียบร้อยครับแตกที่เรียบร้อยโอ้โหนานเอาเรื่องนั้นเนี่ย เนื่องจากฝั่งตรงข้ามมีธาตุไม้เยอะด้วยล่ะนะอืม นะถ้าสรุปแล้วตัวนี้เหรอ เป็นตัวที่แบบถ้าใครชอบก็สะสมไว้ได้ผมนะแต่แบบ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตัวนี้จะไม่ติดนานนะผมเออ มันจะ แบบอยู่ไม่นานแน่นอนฮะตัวนี้อ่ะอย่างต่ำเลยโคโลโบน่ามามันหายไปเลยครับอยู่แบบโลกไปเลยลืมไปเลยบอกให้ถ้าโคโลโบน่ามาคือมันไม่เหมือนโพไซดอนทุกคนโพไซดอนมันยังพอข้ามได้อยู่นะ แต่ตัวเนี้ยสำหรับผมนะผมก็ปั้นมาไว้รีวิวเท่านั้นนะ <laughs> เองก็มีค่าแค่รีวิวก็แหละว่า <laughs> โอเคก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเออ